โอ้ มารถห้องเย็น เย็นเฉียบเลยเปิดมาไอออกเลย เป็นให้ด้วย น่ารักต้อง หลงซีฟู้ดกล่องสุ่ม กล่องสุ่มหลงซีฟู้ดเราสั่งมาในราคา 990 บาทส่งฟรี เดี๋ยวเราไปแกะดูว่าเราจะได้ไอ้นี่ไหม เขาให้ 20 กล่องใน 3 กล่องจะมีปูคิงแคปปูใหญ่อะปูตัวใหญ่อะไอตัวแดงใหญ่ๆอะไปเปิดดูว่ามันมีไหมไป
มารีวิวกล่องสุ่มของหลงซีฟู้ดกัน กล่องเนี้ย 990 บาทส่งฟรี โดนตกจนได้ดูเขาตลอดดูแม่ค้าสวยดี ซื้อครั้งแรก มันเป็นกล่องสุ่ม 990 บาท เขาบอกว่าให้ 20 กล่อง 20 กล่องเนี่ยทุกคนจะได้ไม่เหมือนกัน แล้วเขาจะใส่ปูคิงแคปมา 3 ตัว ไอตัวแดงๆน่ะลุ้นว่ามันมีไหม ถ้ามันมี 20 กล่องเนี่ยเรามีก็คือเหมือนเราถูกรางวัล นี่ยังไม่ได้แกะนะ กล่องมาลดห้องเย็น เขาบอกว่าให้อัดวิดีโอไว้ก่อนแกะด้วยเผื่อมีปัญหาอะไรได้เคลมได้ เหม็นไหม ยังไม่มีกลิ่นไม่ได้กลิ่น อาหารทะเล หลงซีฟู้ด มาจากใต้ จังหวัดอะไรอ่ะ มาจากภูเก็ต วันนี้เราจะได้กินอาหารทะเลกัน ปาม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  โอ้โหตอนแรกนะ มาดู นี่เปิดมานี่ ตอนแรกเปิดมาดูเนี่ย ตอนแรกเห็นสีแดงๆใช่ไหมเห็นสีแดงๆก็จะกรี๊ดแล้วจะกรี๊ดแล้วว่าได้ปูกินแคปแต่มันเป็นปูอัด ปูอัดที่ถุงเท่าไหร่วะ อ่ะจ่ายเป็น100แล้วกัน ปูอัด หนึ่งปูอัด ลูกชิ้นปลากระพง ลูกชิ้นลักบี้ล่ะ กุ้ง กุ้งนี่น่าจะมีราคาอยู่ กุ้งลายม้า ไม่ใช่กุ้งลายเสือนะ กุ้งลายม้า ตัวใหญ่ หนักน่าจะประมาณสัก ครึ่งโลได้ 990 คุ้มไหมเดี๋ยวให้พ่อบอกคุ้มไหม อันนี้ปลา สีปลา อ๋อ ปลาหิมะ
ไปตี
ปลาอินทรีเหรอ มันขาวๆเลยเนี่ยไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้
เป็นแว่น เป็นแว่นใช่ไหม เป็นแว่นใช่ไหม
แต่คงไม่ใช่อินทรีเค็มอ่ะ เนี่ย ได้มาสองแว่นแผ่นได้มาสองแว่น ปลาหมึกอัดแข็ง เราคงไม่มีแววจะได้ปูคิงแคปกับเขาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลาแซลมอน <laughs> ลูกชิ้นปลาแซลมอน เอ้ย หอยเซลหอยเชลหอยเชลหอยเชล ปู แต่ไม่ได้ปูคิงแคปทำไมไม่ใช่เราล่ะ มันไม่มีแล้วบอกไปมันไม่มีได้ปูมาสองตัว เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะไอ้นี่หนังปลาแซลมอน คุ้มแล้วมั้งมีอันนี้ไว้ทอดให้น้องกินคุ้มแล้วมั้งหนังปลาแซลมอน แล้วนี่ หอยนางรม ใช่ไหมวะ มันเล็กจังอะหอยนางรม ทุกอย่างแช่แข็งหมดเลยทุกวันตอนเนี้ยมาอยู่ที่มือเราก็ยังแข็งแข็งไม่พร้อมกินเลยเนี่ยเขาคงแข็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 งมากๆมามันเป็นหอยนางรมตัวเล็กอะ ท้องปลาแซลมอน990 บาทคุ้มไหมอะคุ้มมั้งคุ้มแหละเนาะพ่อเนาะคุ้มเลยเนี่ยค่าส่งเขาค่าส่งเวลาเขาส่งอย่างอื่นอะเขาบอกค่าส่ง200ตีทิ้งไปเลย200เป็นค่าส่งรู้แหละมาลดห้องเย็นกล่องขนาดเนี้ย200รับได้200ก็จะเหลือ700 790 790คุ้มไหมชิ้นละ100คุ้มอยู่นะ1 2 3อันนี้ตีไป1ชิ้น4 5 6นี่ตีไป1ชิ้น7 8 9 10 10อย่างอ่ะคุ้มแหละ คุ้มนะพ่อเนาะไอ้นี่ก็ตัวใหญ่ใหญ่
อะไร
กุ้งเหมือนกุ้งลายเสือแต่เขาบอกว่าเป็นกุ้งลายม้าตัวใหญ่มากเลยนะได้กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 4 4 4 5ตัว1 2 3ได้5ตัวกุ้งลายม้า5ตัว ประมาณครึ่งกิโล คิดว่าคุ้มนะคุ้มแหละ คุ้มแหละ
มีปูด้วย ปู
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ไง